ห้ามกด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 เอาล่ะนักเรียนสิบคะแนนห้ามกดแปลว่าอะไรคะแปลว่ากดได้
มาเล่นนี่กันค่ะ เดี๋ยวก็เลย
เล่นด้วยดิ
แล้วก็อยากจะรู้จริงๆว่า
พี่กัส พี่กัส
หืม
ตกลงเล่นด้วยได้ไหมไอ้บางคนนี้ปะ
แกมานี่เร็วๆแก
โอเค
แก ไปช่วยไปชวนคิตตี้มาด้วย
พูดว่าอะไรอ่ะ
แกก็มานี่สิ ไปบอกว่า คิตตี้เราไปช้อปปิ้งกัน
โอเค
ซื้อของ
คิตตี้
ว่าอะไร ว่าอะไรหรอ
ไปช้อปปิ้งไหม
ได้เลยเสียงฉัน <coughs> เสียงฉันไม่ค่อยสวยอ่ะเออโอเคปะ
โอเค
เดี๋ยวฉันเตรียมกระเป๋าของฉันก่อน
ดื่มน้ำก่อนไหมล่ะ
อือฮึ ฉันไม่มีขวดน้ำ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดี หวัดเสียงพี่แบบหวัดดีเสียงแบบหวัดดีนะเอ้ยลองเสียงน้องฟังก็ไหนไหนลองพูดหวัดดีดิ
สวัสดี
เออเสียงอย่างนั้นแหละพอดีก็แบบ หวัดดี โอเคนะหนึ่งสองสาม โอเคฉันได้นมมาแล้วโอเค ได้นมมาแล้ว โอเคเสียงฉันก็ได้อยู่อะ โอเคงั้นเราเตรียมกระเป๋าของแต่ละคนเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยว เธอ คุโรมิเธอแต่งเตรียมเงินของเธอเลย
โอเค
เอาไป ฉันให้เธอยืมตังค์ไหม อ่านฉันให้กระเป๋า
พี่กัสแต่หนูชอบเออชอบทำเสียงโหดๆหน่อยนะ
โอเคเธองั้นฉันให้ตังค์แบงค์นี้ไปนะเพราะฉันเห็นเธอไม่มีกระเป๋าตังค์
โอเค
โอเค ไหนโทรศัพท์ฉันเนี่ยนี่มันโทรศัพท์ฉันนี่หว่าคิตตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ขอโทษ เธอเตรียมตังค์เธอไปสิเนี่ยเธอก็เอาไว้ใส่เงิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไหนโทรศัพท์เธอล่ะเอาลูกไปด้วย
งั้นลูกไก่
ลูกเธอแหละ แล้วก็จะเอาลูกฉันไป แกฉันลืมว่าเราต้องเปลี่ยนชุดก่อน อ่ะเธอจะ
คิตตี้ฉันขอกินน้ำหน่อย
เธอก็มีน้ำของเธอไม่ใช่เหรอเนี่ยในกระเป๋าเธอ
อ๋อลืมลืม
เธอก็มีกระเป๋าตังค์เธอนี่ งั้นเอาให้คิตตี้ไปก็แล้วกัน
อ๋อลืม โอเค ขอโทษ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเราก็ขวดน้ำ
เอา
เธอเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บนึง ฉันจะเอาชุดนี้ เธอก็เอาชุดใหม่ของเธอมานะ ชุดเก่าอ่ะ ชุดนี้นะ ฉันจะฉันไม่อยากเอาชุด อ่ะเธอก็ฝากกระเป๋าชุด
ชุดนี้เหรอ
ใช่ คิตตี้ ว่าว่าอะไร เธอต้องใส่ชุดนี้นะ อืม งั้นเราไปกันเถอะปะ ปะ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  เย้ไปกันเถอะ อุ๊ย ปะตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ด ตัดตอนไปถึง โลตัส ฮะ
นี่มันน้องน้องเราไม่ใช่เหรอ
เออใช่นะฉันลืมเอาลูกมา เออ
น้องน้องน้อง
เออ ลูก
ลูกค่ะ
แม่ตก
อืม ไม่มี แล้วเราจะมาซื้ออะไรที่โลตัสล่ะ
คิตตี้ ว่าอะไร ว่าอะไร เธอลืมหรือเปล่าว่าเราจะมาซื้อของอ่ะ ก็ฉันก็มาดูของสดไง เออแล้วแต่เธออ่ะ งั้น แกไปซื้อไอเดียฉันขอซื้อสมุดให้ลูกก่อน เอออันนี้ดีไหมอืมก็ดีเหมือนกันแต่ไม่เอา ฉันจะเอาไปแพ็ค แกอย่าพึ่ง แกไม่เอาสมุดไปเผื่อลูกเหรอ เอาไปเลี้ยงลูกอ่ะ
อ๋อเนี่ยให้เด็ก ขอวางเด็กไว้ตรงนี้ก่อน ช้างวางเฉยๆงั้นฉันขอฝากคิตตี้ไว้หน่อยดีกว่า
เออไปไปเราไป โอเคโอเค
ฝากไมเมนแล้วกัน
เธอก็เอาไปใส่นี่สิ มันก็ใส่ได้
ฮะวางลูกได้ด้วยเหรอ
ได้ ไปเถอะไปเถอะไป
เหมือนเราทำรุนแรงกับลูกเกินไป
ลูกเขาก็ไม่ได้ร้องไห้
ฉันว่า
แกปะ
เดี๋ยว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 พวกเราตามไม่ทันไมเมน ฉันยังไม่ไม่ได้ซื้ออะไร ให้ลูกเลย งั้นขอซื้อนมก่อนละกัน
เธอหรือคิตตี้อะที่เธอไม่เธอไม่มีลูกนะคิตตี้ อ่ะใช่ฉันก็รู้แล้วแหละ โอ้ฉันเอานมไม่ได้อย่าเพิ่ง เอาอันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อืม เธอจะเอาอะไรอีกไหมคิตตี้ เอ้ย ไมเมโลดี้ เอ้ย คุณลมมากิ
งั้นฉันขอ อะไร ซื้อของ เป็นซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ดิโจ๊ก โจ๊ก
ขอเธอจะอาวุธก็โจ๊กเหมือนกัน คิตตี้ฝากเอาไปเผื่อฉันหน่อยดิ เออ เราแค่นี้ก็พอไหม เออแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง แกไม่ต้องเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
โอเคงั้นฉัน
นี่
ฉันขอซื้อของเล่นนะอย่าเพิ่ง
ไปไปไปกลับกลับกลับไม่มีของอะไรให้ฉันดูเลย
เอารอฉันด้วย
ไปเร็วเดี๋ยวฉันจะเลี้ยง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
งั้นเราไปที่ร้านคาเฟ่สักหน่อยไหมล่ะ
แป๊บนึงนะเธอก่อนที่จะไปเอาของไปเก็บก่อนไหม
โอเคตังค์ไม่
เอาเจ้าเหมียว โอ้โห โอเค ไปแกปะขอบใจใส่เปย์ว่ะใส่เปย์แหมก็มันแน่อยู่แล้วอะค่ะอันนี้ค่ะ ขอบใจค่ะ
ไป นี่มามีฉันว่าไปที่คาเฟ่กันไหม
ได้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 แต่เราต้องเอาของไปเก็บที่บ้านเราก่อนไหม
งั้นไปกินก่อนดีกว่าฉันว่า
ไม่เอาอ่ะฉัน ยังไม่หิวเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ
เอ๊ะ โอเคนะ
ของไปเก็บมันจะง่ายกว่า
พี่การลองถามดิว่าแกเปลี่ยนเสียงเหรอ
แกเปลี่ยนเสียงเหรอคิตตี้ ใช่ ทำไมอ่ะ ก็เปล่าอ่ะ มาเอาของมาเก็บกันเดี๋ยวฉันขอเก็บไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเอ้าแล้วฉันไม่ได้เอาล่มไปคือ
แดดแดดมันไม่ได้ร้อนอยู่แล้วนี่คิตตี้
โจ๊กลองมาแบ่งกันนะเธอ
นั่นโจ๊กลูกฉันไม่ใช่เหรอ
ไม่เราก็ต้องมาแบ่งกันสิ เธออย่าขี้งกเธอจะขี้งกไปทำไมน่ะ แบ่งแบ่งกันหน่อย
แล้ววันนี้ใครจะทำกับข้าวให้เด็กล่ะ
เออ เธอไม่ต้องไปทำหรอกเพราะว่าลูกเราอะนะแก แกคิดออกไหมไหม
พี่การนี่ลูก ตะกอน
เด็ก
เด็กตาบอด เด็กอะไร
เด็กตัวดำ เด็กฟ้า ให้เด็กคนเดียว โอเคเธอมา
เอาของให้ไมเมนได้ปะ อันนี้ลูกไมเมนได้ปะ
ได้ได้ได้ เธอเมื่อไหร่เธอจะเอาลูกไปเนี่ยเออเออ เฮ้ย
เอาแล้วไม่เอาเสียงเดิมล่ะคิตตี้ เอ้ยไมเมนเฮ้ยคิตตี้
ก็ฉันเปลี่ยนเสียงอ่ะ
อ๋อโอเค
งั้นเราเอาไปวางกันเถอะ
เอาแล้วแกถ่ายรูปอะไรเนี่ยไมคิตตี้
<laughs> ฉันอุ้ยเธอนี่ก็ ของของฉัน แป๊บนึงนะทุกคน ลูกเราชอบนอนสูงแฮ่ไม่ใช่
งั้นขอไปกินน้ำก่อน
<laughs> เอ้าขวดนมโอ้ย ฉันจะหายไปไหน แกฉันเหนื่อยแล้วฉันขอไปนอนก่อนนะ เฮ้ยเปลี่ยนชุดนอนแป๊บนึง แน่แกเราจะไปกินข้าวกันนะ เออเออเออ
เรานะเรานัดตอนบ่ายไม่ใช่เหรอนี่ยังเที่ยงอยู่เลย
เออเออเออฉันนอนแล้ว
นอนพักผ่อนดีกว่าฉันว่า
อืมใช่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  ไปไปไปแกไป
อันนี้ห้อง
เราต้องสลับฝั่งกัน เราต้องสลับฝั่งกันบ้าง ไป ไป โอเคเธอมา
งั้นเดี๋ยวฉันขอเก็บโทรศัพท์ก่อนนะ ฉันฉันขอเปลี่ยนเสียงก่อน ฉันว่า เสียงฉันน่าจะอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะ
อุ้ยเธอเปลี่ยนชุดนอนกันดีกว่า
แล้วไหนเนี่ยชุดนอนฉันน่ะ ชุดเวลี่คริสต์มาสเนี่ยนะ
ราเคนมาเหรอ
โอ้ย
เสียงเธอเป็นไรอ่ะ
ก็เปลี่ยน ก็อันนี้ไงคอมันแห้ง
ตัด
จบแค่นี้นะจ๊ะ
จบกันแค่นี้นะคะคะบ๊ายบาย
บาย Hello has summer sum
บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
จุมมา พี่กัส กัส